ชื่อนามสกุลเลย
ชื่ออาชิรยาใสวิจิตรค่ะ
อชิรยาใสวิจิตรค่ะ ติดขัดการงานการเงินเป็นหนี้ค่ะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพปวดตามตัว มีลูกแท้งหนึ่งค่ะ แค่นั้นค่ะอันอื่นไม่มี
ทำแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
ท่านเทวดามีหนึ่งคนหรือเปล่าเด็กน้อย
เห็นหนึ่งคนน่ะท่านเอ๋ยเห็นแค่หนึ่งเลยนั่นแหละหนอ
หนึ่งคน ก็ จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
เกิดค่ะเตรียมมาแล้วค่ะ
ให้ไปเกิดเลย
เตรียมพร้อมบวช
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
เตรียมพร้อมมาเลย
ชายหรือหญิงกันแล้ว
ผู้ชายคิดว่าเป็นผู้ชายตลอด เพราะว่าคนที่สองก็ผู้ชายค่ะ
คิดว่าเป็นผู้ชายค่ะ
เด็กหนึ่งคนน่ะท่านเอ๋ย15 วันเลยนั่นแหละหนา
ค่ะ
โอเคใช่ไหม15 วัน
ค่ะ
เดี๋ยวครับหลวงตา
ชื่ออะไรบอกมา
ชื่อครับหลวงตาชื่อณเดชน์ครับ
นะเด็ก
นั่นดิ
ณ เดชน์
หล่อเลย
ชื่อดีใช้ได้
ครับ อาชุณเดชน์ครับ
เอาชุดณเดชน์
ชุดนักเรียนเหรอวะ
ชุดณเดชน์ค่ะ
ชุดนักเรียนเหรอ
เขาจะไปถ่ายแบบในชุดนั้น
หรือว่าชุดนักเรียน
ใช่ใช่
เอากล้องถ่ายรูปด้วยนะหลวงตา
กล้องไหนลูก
กินข้าวเปล่า
พี่ครับ
ว่าไป
กินข้าวเหนียวกับส้มตำไก่ย่างครับ
รสนิยมดีมาก
ครับ
ตามนี้
ติดดินติดดินหลวงตาติดดิน
อย่าไปกวนน้องได้ไหมให้น้องตั้งใจเรียน
เอางานเข้า
<laughs> ให้น้องตั้งใจเรียนค่ะ ได้ไหมได้ไหมลูก
งานเข้าแล้วหลวงตา
กินข้าวแล้ว ปล่อยสัตว์ใส่เสื้อผ้าอะไรดี
ชุดหล่อไงหลวงตาชุด
เสื้อผ้าแล้ว
ชุดนายแบบค่ะ
นายแบบไง
ชุดในแบบ
แม่เตรียมมาแล้วค่ะ ได้ไหมครับ
ปล่อยสัตว์
มันชุดนายแบบหรือเปล่าเตรียมมา
ก็หล่อ
เอาชุดหล่อมาให้ค่ะ
ชุดหล่อเลย
หล่อ
ค่ะ
เอาถ้าไม่หล่อเอาอีกนะเอาให้หล่อนะหลวงตา
ใช่ คน
เอาแบบ
พร้อมกับรองเท้าเลยนะหลวงตา
ที่สองแม่แต่งตัวให้หล่อ
ครบชุดอ่ะ
ค่ะครบชุด
ออกงาน
ถ่ายรูปด้วย
ค่ะ
ครับ
ตามนี้
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ว่าไป
สัตว์อะไรที่หล่อที่สุดครับหลวงตา
กบ
ผมไม่หล่อหน้าแบน
ปลาหมอกันแล้วกันลูก
ปลาหมอก็หน้ามูจู้
เอา
ปลาไหลก็หน้าแหลมสรุปแล้วเอาสามอย่างรวมกันนะหลวงตาต้องออกมาหล่อเลยกบ
เต่า
อ้าว
3 ตัวปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวครับ
ตามนี้
มา
สังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ อันนี้ก็ถอยเลยใช่ไหมครับไปเกิดแล้วถอยแล้วก็ไปกวนแม่ใช่ไหมเรื่องสุขภาพนี่ก็หายเลยใช่ไหมลูก
พร้อมเลยใช่ไหม
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ถ้าบวชได้แล้ว สุขภาพจะหายใช่ไหม
หายใช่ไหม
ก็แน่นอนเด้เขาเป็นคนทำให้เธอ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิดแล้วนะหลวงตามันก็ต้องหายสินะแยกกันแล้วหลวงตานะ
ครับครับขอบคุณครับ
ตามนี้
ถ้าขอบคุณก็เอาบุญมาเยอะ
บ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ
ๆนะหลวงตานะ
ค่ะ
บาย
จะได้ไปเกิดเสียทีนะหลวงตานะได้ไปเป็นนายแบบอย่างเขาบ้างเลยอ่ะ หลวงตา นายแบบนี้เขาต้องโกนหนวดไหมอ่ะ
โกนหัว
ต้องรอทุกอย่างนะคะ
แล้วแต่
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ด้วยนะหลวงตา
สว่างจินดาย้อย
เขียน
ซื้อมีโกนหนวดให้เขาอันหนึ่ง
สว่าง
ค่ะมีโกนหนวด
ตามนี้
สว่างจินดาย้อย
เขียนให้พี่หน่อย
แล้วต้องใส่กางเกงในไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวไม่ให้
เอาบ็อกเซอร์ดีกว่านะหลวงตานะ
ได้ครับ
ซื้อ
ตัวเดียวไม่ได้มันจะเหม็นมันจะต้องมี3-5 ตัวเพื่อที่จะผลัดเปลี่ยนกัน
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วเหรอคะ
ก็
บ็อกเซอร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้หมด
ได้
bye bye ไป
จินดาแบบนี้แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้พอแล้ว
แต่ปีไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตายเมื่อ12 ปีที่แล้ว อายุ69
สมบูรณ์แล้วอยู่ที่มาดเดินเท่านั้นเอง
ตายที่โรง
มาดเดินดีไม่ใส่รองเท้ายังดูเท่
เป็นโรคหัวใจตายเหรอคะ
ใช่
ใช่แต่รักษาที่โรงพยาบาล
อ๋อมีแล้วครับ
ตามนี้ bye bye ไป
หลวงตาหลวงตาอ๋อหลวงตาลืมไปเล่นรีแบนสักอันหน่อย
เอาไปซื้อ
มีแล้วเตรียมให้หมดเลย เตรียมให้แล้วครับ เตรียมให้หมดแล้ว
ครบชุดครบชุด
ครับหลวงตาอยากดูไหมแต่ผมแต่งมาให้ดู
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกขอบใจมาก
ดูเส้นหน่อยเหรอ
แม่ เป็นพระเป็นพระตามนี้ หรือ bye bye
หลวงตาหลวงตานะ
จ้า